ใน map Wizard Arena คุณประสบปัญหาในการเล่นไหม Fireball Fireball
Fireball.
Fireball ถ้าคุณมีปัญหาในการเล่นเกมนี้ ผมมี 3 เทคนิคมานำเสนอ ที่จะพัฒนาการเล่นของคุณให้ดียิ่งขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นผมจะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้ว ในเกมนี้การที่เราจะร่ายเวทได้นั้น เราจะต้องสะกดหรือพูดคำในเวทนั้นออกมา มันก็จะมีทั้งคำที่ง่าย Fireball แล้วก็มีคำที่ยาก Magic Missile แต่เกมก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น เราสามารถพูดแค่ keyword เพื่อให้ใช้เวทได้ keyword ในที่นี้ก็จะหมายถึงคำสำคัญในเวทนั้นๆ หรือบางเวทแค่เราพูดตัวอักษรในเวทนั้น เราก็ใช้ได้แล้ว M F ดังนั้นการที่เราร่ายเวทนั้นได้อย่างแม่นยำและสะดวกสบาย จึงทำให้เราได้เปรียบในเกมนี้มากๆ ในคลิปนี้ผมจะมาสอน 3 คาถาพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่ เริ่มที่คาถาแรก คาถา Fireball
Fireball.
คาถานี้ใช้ง่าย มี damage ถึง 35 แต่ก็มีข้อเสียที่เรายิงโดนตัวเองได้ด้วย เราสามารถพูดแค่ Fire หรือ F ก็ใช้งานคาถาได้แล้ว คาถาต่อไปคือ Magic Missile
Magic missile.
ก็พูดยากนิดนึง คาถานี้ก็จะมี damage แค่ 15 แล้วก็มีระยะที่ก็ไม่ได้กว้างเท่า Fireball เหมือนเป็นคาถากากๆแต่มีเทคนิคสุดยอดสำหรับคาถานี้อยู่ คือให้ใช้ตอนกระโดด งงใช่ไหมใช้ตอนกระโดด ก็คือให้เราใช้คาถานี้ในการกระโดด เราใช้กระโดดได้แบบหลายอย่างเลย กระโดดข้ามหิน กระโดดขึ้นที่สูง กระโดดทำอย่างนี้ ก็คือการกระโดดเนี่ยช่วยเราได้หลายอย่างเลย แต่ถ้าเกิดเราพูดชื่อเต็มมันอ่ะ มันก็จะพูดยากใช่ไหม เราสามารถพูดแค่ magic หรือ M แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วเนี่ยคาถาสุดท้ายคาถา repair
Repair.
ตรงตัวเลย heal ใช้แล้ว heal คนถามทำอะไรได้ heal ก็คือไม่มีอะไรมากเลย มันก็แค่ heal เลือดเราได้ 45 หน่วยแต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะ สมมุติเราเล่น Magic Missile เนี่ย เล่นใช้กระโดด หรือโดน damage มาเงี้ย เราต้องมีคาถานี้ไว้ heal ขึ้นมา เราจะได้มีเลือดไว้เล่นต่อ เห็นประโยชน์ของมันแล้วใช่ไหม ในคาถานี้มันก็จะย่อได้เป็น R E หรือ Repair แบบสำเนียงไทยได้เลยนะ แบบ Repair มันก็ติดแล้ว มันจะย่อเป็น R ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ในเกมนี้เราจะไม่ค่อยเล็งไปที่คนตรงๆกัน เพราะแบบเกมนี้เวลาไล่เวททีนึงอ่ะมันช้ามาก มันจะมีทั้งทีเลถ้าเราต้องพูดออกมาเนี่ย Fireball คนมันก็แบบหนีไปไหนตอนไหนแล้ว ถ้าเราเล็งกันตรงๆ เราจะเล็งไปที่แบบพวกวัตถุแทน พวกแบบต้นไม้ พื้น ก้อนหินอะไรอย่างนี้ มันจะทำให้เราแบบกะจังหวะแล้วก็ยิงได้ง่ายกว่าให้โดนคน ในส่วนของตำแหน่งการยืนเนี่ยจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมจะชอบอยู่บนที่สูงมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เห็นศัตรูก่อน เวลาเราเห็นก่อนเราก็จะได้ยิงก่อน ส่วนวิธีที่จะขึ้นไปที่สูงได้อย่างรวดเร็วก็ง่ายๆเลย ใช้คาถา Magic Missile เนี่ยยิงตัวเองขึ้นไป หรือถ้าเกิดแบบไม่มีที่สูงให้อยู่ตอนนั้นอะโล่งขึ้นไปอยู่กลางอากาศก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่ เพราะเกมนี้อย่างที่บอกว่ามันเล็งตัวคนที่แบบเป็นตัวคนเลยยาก มันยิงไม่โดนเราหรอกกลางอากาศอะแต่การที่เรากระโดดขึ้นไปอยู่กลางอากาศเนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ กระโดดขึ้นไปฮิว กระโดดขึ้นไปยิงได้หลายอย่างเลยแล้วแต่จะประยุกต์ นี่จะเป็น gameplay ที่ผมจะโชว์ให้ดูนะว่าเทคนิคที่ผมสอนไปเนี่ยมันได้ผลขนาดไหน M F F F M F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  โอ้โหโดน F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  M F F F M โอ้ยโดน F F F M F F R E F M F โอ้ยโดน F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  M
Satchel out.
F F F M F F F R E R E M F M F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  R E R E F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  M F F F M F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  ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดอาจจะสำเนียงพลาด อาจจะพูดพลาดหรืออะไรก็ตาม ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มีข้อเสนอแนะหรือมีอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย บ๊ายบาย มา